สวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับ GLINK ของเราก็มาอยู่กับ product ที่น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำ GSH E ยี่สิบเจ็ด เก้า ดับเบิลยู นะครับ packaging สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Smart LED นะครับ หรือว่าหลอดไฟแบบ Smart นั่นเองนะครับทางกล่องเขาจะเขียนไว้เลยนะครับ ว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับแอป Tuya นะครับในมือถือของเราได้นะครับ แล้วเราก็สามารถสั่งงานเปิดปิดหลอดไฟของเรานะครับผ่านมือถือได้เลย รวมไปถึงฟีเจอร์เด็ดของเขาเลยนะครับ ก็คือเป็นสี อาร์ จี บี นะครับ ตรงนี้เขียนไว้ที่ สองพันเจ็ดร้อย เค ถึง หกพันห้าร้อย เค นะครับ ก็สเปคเดี๋ยวเราขึ้นมาให้ตรงนี้เลย เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันว่าเจ้าตัวหลอดไฟของ GLINK ตัวนี้เนี่ย เมื่อเราต่อไฟต่อยังไงนะครับ แล้วเราจะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันยังไง แล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เมื่อเราได้เจ้าหลอดไฟตัวนี้มานะครับ โอเค เปิดกล่องมานี่เขาละเอียดมากเลยนะ เขาใส่ขั้วหลอดไฟมาให้นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีพื้นที่ให้เราสามารถเอานิ้วเข้าไปยกกระดาษออก นี่เปิดง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ หลอดไฟเราจะไม่เสียหาย เปิดออกมาเราก็จะเจอกับพระเอกของเรานะครับ ตัวหลอดไฟตัวนี้เป็นขั้วแบบ อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็รองรับไฟ เอ ซี หมายความว่าเราสามารถเอาไปเปลี่ยนกับหลอดไฟ แอล อี ดี ที่บ้านเราได้เลยนะ ตัวโคมที่เป็น อี ยี่สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับผมก็บนตัวผลิตภัณฑ์แน่นอนว่าได้รับมาตรฐานมก.ด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็ผ่านมก.นะครับ มี คิว อาร์ Code สแกนได้เลยนะ ดูรายละเอียดได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองการเชื่อมต่อหลอดไฟตัวนี้กันนะครับ ผมได้เตรียมตัวขั้วที่เป็นตัวเครื่องไว้เรียบร้อยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะสวมเข้าไปเลยนะครับ ปกติที่บ้านเราจะเป็นแบบขันเกลียวนะครับ แต่ว่าตัวขั้วนี้เป็นแบบกดนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปลักษณะนี้ได้เลยโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไฟเข้า เมื่อเราเปิดไฟเข้านะครับ ตัวหลอดก็จะขึ้นเป็นไฟสีขาวนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นกระพริบลักษณะนี้นะครับ หมายความว่าหลอด แอล อี ดี ตัวนี้พร้อมที่จะเชื่อมทำงานแล้วนะครับเราก็จะสามารถโหลดแอป Tuya ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ register ไว้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Tuya นะครับ การเพิ่มก็ง่ายมากเลยครับ ให้เรากดที่รูปบวกด้านขวาบนนะครับ หรือว่าถ้าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เปิด Bluetooth เปิด Location อยู่แล้วเนี่ย อย่างหน้าจอตรงนี้อุปกรณ์มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะ ให้เราเชื่อมต่อได้ง่ายๆเลย เราก็สามารถกดเพิ่มได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นหลอดไฟ อี ยี่สิบเจ็ด ของเรานะครับ อ่านี้ผมขออนุญาตกดเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราใส่รหัสผ่านของ Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับผม อ่า โอเค อ่า หลอดไฟของเรากลับมาเป็นไฟนิ่งลักษณะนี้ หมายความว่าน่าจะเจอกันแล้วกำลังเชื่อมต่อกันอยู่ ถ้า password Wi-Fi ไม่ผิด เราก็จะสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับผม เชื่อมต่อสำเร็จนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาลักษณะนี้เลยนะครับ มีติ๊กถูกนะ แล้วก็บอกว่าเพิ่มเรียบร้อยนะครับ เราก็กดเสร็จได้เลยครับอ่า ทีนี้เราก็จะเข้ามาที่หน้าต่าง control ของตัวหลอดไฟตัวนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับที่รูปดินสอนะครับด้านขวาบนนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนชื่อสาธิตสมมุติว่าเป็นห้องนอนแล้วกัน อ่า นี้ก็เป็นห้องนอนผม ในหน้าแอปพลิเคชันนะครับ เราสามารถควบคุมอุปกรณ์โดยแอปที่สามได้นะครับ อ่า นี้มี โลโก้ของ Google Assistant นะครับ มีโลโก้ Alexa อยู่เนาะ สามารถเชื่อมต่อ Tuya เข้ากับ Google Assistant ได้นะ เราก็ไปใช้แอปพลิเคชันเดียวเลยก็ได้นะครับผม หรือว่าเราสามารถสร้างกลุ่มระหว่างอุปกรณ์หลอดไฟตัวนี้นะครับกับอุปกรณ์อื่นนะครับ แล้วก็สามารถตั้ง scene ได้นะครับ หรือว่าเปิดเป็นโหมดประหยัดพลังงานก็ได้ ในหน้านี้เราสามารถกดลบอุปกรณ์ได้ด้วยนะจะโชว์เครือข่ายที่เราเชื่อมต่ออยู่ด้วยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดีกว่า ถ้าเราเข้ามาในหน้าจอที่เราจะเล่นเกี่ยวกับสีของหลอดไฟนะครับอ่าตรงนี้ที่ด้านล่างสุดเลยนะครับ เราจะเห็นแถบนะครับ ผมมีคำว่าเขาดาวมีสัญลักษณ์เปิดปิดแล้วก็คำว่า more นะครับ ผมจะขออนุญาตลองเปิดปิดก่อนเลยอ่านี้ถ้าผมกดปิดนะครับอ่าก็จะเห็นว่าหลอดไฟก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าผมกดเปิดหลอดไฟก็กลับมาติดนะครับอ่านี้ก็จะสะดวกมากเลยนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นอ่าเราติดหลอดตัวนี้นะครับไว้ในห้องนอนของเรานะอ่าอย่างเช่นว่าอยู่บนที่นอนของเราแล้ว ตอนกลางคืนเราอาจจะอ่านหนังสือก่อนนอนอ่าเมื่ออ่านไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกอ่าเราเริ่มง่วงแล้วเราก็สามารถกดปิดไฟในมือถือได้เลย ไม่ต้องลุกไปปิดแล้วเราก็สามารถนอนได้เลยโอ้โหเป็นอะไรที่ผมอยากได้มากเลยในห้องนอนผม นอกจากไปจากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็ขยับขึ้นมาด้านบนอ่าเราจะเห็นการปรับแสงสว่างนะครับ นี่ตรงนี้เราสามารถปรับความสว่างของหลอดไฟได้นะครับอ่าตั้งแต่ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวเลขบอกให้เราด้วยนะครับผมอ่ารวมไปถึงเราสามารถขยับขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้ ซึ่งตรงนี้จะมีโหมดมาให้เราด้านบนนะครับ ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ อย่างตอนนี้เราอยู่ในโหมด White นะครับ หรือว่าแสงสีขาวนะครับอ่ามันก็จะไล่แสงสีขาวได้นะครับอ่าตั้งแต่ warm ไปจนถึง Daylight แล้วก็ผ่านไปจนถึง Cool White มีสีให้เราเล่นเยอะเลยนะนี่ฝั่ง warm white นะครับ สีก็จะนวลๆแบบนี้เลยนะอ่าแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับว่าชอบสีประมาณไหนนะครับสำหรับโหมด white นะครับผมสำหรับเพื่อนๆเราทั้งหลายนะครับ ซื้อหลอดนี้มาทั้งทีห้องเราบางทีอยู่แต่สีขาวมันก็อาจจะเบื่อนะครับ เราสามารถมาที่โหมด Color นะครับ หรือว่าโหมดสีแล้วก็เปลี่ยนสีได้นะครับผมตัวนี้เป็น อาร์ จี บี นะครับอ่าเขาเขียนว่า อาร์ จี บี บวก ซี ที ที นะครับผมวันนี้ก็จะมีสี อาร์ จี บี ให้เราเปลี่ยนได้นะครับอ่าอย่างตรงนี้ อาจจะเป็นคุณผู้หญิงนะครับ ห้องสีชมพูนะครับอ่าหรือว่าอย่างพวกเราบอยๆนี่ห้องสีฟ้าเท่เลยนะครับเนี่ยหรือว่าบางท่านบอกวันนี้อยากเปลี่ยนมูดขอห้องสีเขียวๆสีเหลืองสีส้ม มีให้ท่านทุกสีเลยนะในโหมดนี้ เป็นหลอดไฟที่น่าใช้นะครับ โดยเฉพาะในโหมดนี้นะ ก็เป็นฟีเจอร์หลักของเขาเลยนะครับผมสำหรับในโหมดถัดไปนะครับ ก็จะเป็นโหมด scene นะครับผมโอ้ตรงนี้เขามีกำหนด scene มาให้เราด้วยนะครับ นี่จะเป็นเอ่อ scene แบบ night นะครับ ช่วงกลางคืนหรือว่าจะเป็น scene อ่านหนังสือนะครับ นี่ก็จะเป็นแสงสีขาวนะครับ scene ทำงานนะครับ leisure นะครับหรือว่า soft หรือว่า colorful โอ้ตรงนี้ก็มี scene ให้เราเลือกนะครับผมรวมไปถึงเรา edit นะครับ ก็กำหนด scene ในแบบที่เราชอบเองได้ด้วยทำอะไรได้เยอะมากเลยนะครับตัวนี้ ในโหมดสุดท้ายครับ โหมดนี้เขาเขียนว่า music หลอดไฟมันจะ กระพริบตามเสียงนะครับเพลงของเรานะครับ เมื่อเราเข้ามาที่โหมดนี้นะครับผมอ่าอย่างนี้ผมพูดอยู่ในขณะนี้นะครับ หลอดไฟก็กระพริบไปตาม wave เสียงของผมเลยนะครับอ่ะก็เป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับเขาใส่มาให้เราด้วยนะครับ ที่หน้าหลักนะครับของตัวแอปพลิเคชัน Tuya นะครับก็จะเห็นตัวหลอดไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเมนู short นะครับผมเราสามารถกดเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับถึง สอง จุดนะครับ แล้วก็สามารถเลือกโหมดจากด้านหน้าได้เช่นกันนะครับรวมไปถึงปรับความสว่างของหลอดไฟได้นะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิของหลอดไฟนะครับอ่าได้แบบนี้เลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับหลอดไฟ Smart LED ของ GLINK ตัวนี้นะครับผมผมคิดว่าเป็นหลอดไฟที่น่าใช้งานมากเลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เชื่อมต่อก็ง่าย แล้วก็สามารถใช้งานได้สะดวกนะครับ เราสามารถไปเสียบกับพวกหลอดไฟ อี ยี่สิบเจ็ด นะครับเป็นไฟ เอ ซี ที่บ้านของเราได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมวิดีโออยู่นะครับแล้วสนใจที่จะสั่งซื้อเจ้าหลอดไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับกับทาง GLINK Official ของเราหรือว่าสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายชั้นนำของ GLINK ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกับผลิตภัณฑ์ดีๆของ GLINK ใหม่ในครั้งหน้า ก็ฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ